สะอาด ห้องน้ำโรงเรียนเรามีพื้นที่สะอาด แห้ง ไม่มีคราบสกปรก มีการทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา สะดวก ห้องน้ำโรงเรียนของเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำ มีความเป็นส่วนตัว สะดวก ปลอดภัย สบาย ห้องน้ำของเรามีอากาศถ่ายเทที่ดี มีกลิ่นหอม อบอวลไปด้วยกลิ่นใบเตยและมะกรูด ทำให้รู้สึกสดชื่นเมื่อเวลาเข้าห้องน้ำ สุขลักษณะ ห้องน้ำโรงเรียนของเรามีการดูแลเอาใจใส่สุขภัณฑ์ที่ดี มีความเพียงพอปลอดภัยในการใช้งาน สวยงาม ห้องน้ำโรงเรียนเรามีการตกแต่งปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้มีบรรยากาศที่สวยงาม มีความสุขใจเมื่อได้ใช้